สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม ช่องเขมชาติ ชาแนล นะครับ วันนี้ เขมชาติ ชาแนล นะครับ ก็ ตื่นสาย แต่ว่า ตื่นสายก็จะพาไปดู วิถีชีวิตเช้าๆเนี่ย ในวันหยุดอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราติดตาม รับชมได้เลยนะครับ ว่าวันนี้ผมจะ ไป ถ่ายอะไรมั่งดูอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับผมไปกันเลยครับ นี่นะครับก็เป็นวิถีชีวิตเช้าๆ ของคนในหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ วันนี้ นี่ฮะวันนี้โอ้โหวันนี้ สภาพอากาศวันนี้ก็ ท้องฟ้าก็มีเมฆนะฮะแต่ว่ามีแสงแดดเล็ดลอดออกมาได้นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ แล้วก็ สายแล้วนะครับ วันนี้แต่ก็ประมาณสักหกโมงกว่า ท้องฟ้า นี่ ท้องฟ้าอ่าเมฆน้อยนะฮะบางๆแจ่มใสนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตที่ว่าเนี่ยคนต้องออก ไปค้าขายทำมาหากินก็มีคน มาซื้อนี่ครับ นี่ครับป้าทอง นี่ร้านร้านป้าทองนะฮะร้านป้าทอง โอ้ยเจอร้านป้าทองฮะวันนี้ฮะ
หมกปลาดุก หมกปลาดุก หมกหน่อไม้
นี่ฮะวันนี้ร้านป้าทองมี นี่หมกปลาดุก หมกปลาดุกกับหมกหน่อไม้หมกเท่าไหร่ป้าทอง
หมกยี่สิบห้าค่ะ
หมกหมกยี่สิบห้าบาท
เอาไหม
อืม
เอาอีกห่อนึงก็ได้จ้ะไม่ต้องทอน
นี่ฮะมีกับข้าว วันนี้เจอป้าทองคนสวย ป้าทองแล้วนี่อะไรครับเนี่ยครับ
นะ
นี่
หมกปลาซิว
หมกปลาซิวหมกเท่าไหร่
หมกละยี่สิบห้า
หมกปลาซิวยี่สิบห้าเดี๋ยวเอาหมก หมกปลาดุกนะ เอา เอาหมกอะไรเนี่ยมีมีข้าวนี้ด้วยใช่ไหมข้าวเหนียวใช่ไหมป้าทอง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ฮะวันนี้ก็อุดหนุนป้าทอง นี่แหละครับนี่วิถีชีวิตชาวบ้าน เท่าไหร่ครับป้าทอง
ห้าสิบห้าค่ะ
นี่ครับห้าสิบห้าบาท ง่ายๆครับเช้านี้หมก ซื้อหมูยอแล้วก็หมกปลาดุกแล้วก็ข้าวเหนียวสิบบาทนะครับวันนี้ นี่นะครับป้าทองก็ไปขายที่เดิมไปแล้วนะฮะ นี่ครับ พอเช้ามาผมเจิมก็แวะซื้อ ป้าทองนะครับนี่ครับ ไปแล้วปลาทอง นี่มานี่วันนี้น้องส้มขายนะวันนี้ตื่นสาย
หมดแล้วจ้า
นี่อันนี้น้องส้มบอกหมดแล้ววันนี้
หมดแล้วจ้า
เมนูอะไรคะเนี่ยหมดเนี่ย
ไข่ลูกเขยจ้ะ
ไข่ลูกเขย
ไข่ลูกเขยแกงเห็ด
อ๋อถ้าใคร ไม่ได้เป็นเขยแล้วสิงั้นน่ะ
<laughs>
<laughs> ไข่ลูกเขยแล้วมีอันนี้
แกงเห็ดจ้ะแกงเห็ดรวมใส่ฟักทอง
อ๋อแกงเห็ดนะครับเห็ดรวมหมดแล้วเนาะนี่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 ครับไข่ลูกเขย พอมีเหลือแค่นี้ครับสองถุง
ค่ะ
นี่ครับแล้วก็อันนี้ลาบอะไรน้องส้ม
ลาบไก่ใส่เครื่องในไก่จ้า
ลาบไก่ใส่เครื่องในไก่นะครับนี่ครับวันนี้หมดหลายเมนูแล้วแล้วก็ขนมนี่หมดแล้ว
ขนมก็เหลือแค่นี้ค่ะ
เพราะผมตื่นสายนี่แอดมินตื่นสาย
แอดมินตื่นสายใช่ไหม
นี่นะฮะ นี่น้องส้มคนสวยนะฮะนั่น นี่ก็ เป็นคุณยาย สวัสดีครับคุณยายคุณนายเพนแล้วก็คุณป้าสวัสดีครับ นี่รอรอใส่บาตรใช่ไหมครับเนี่ย นี่ เนี่ยคุณยายติ๋มแล้วก็มีคุณยายอีกท่านหนึ่งนะฮะรอใส่บาตรนะฮะ นี่ครับ
เราถนัดกับข้าวไทยๆจีนๆ
นี่น้องส้มก็ตักวันนี้ถือว่า หมดเร็วนะฮะนี่ยังไม่ยังไม่เจ็ดโมงนะหกโมงหกโมงประมาณหกโมงครึ่งนะครับตอนนี้ แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าจะสาย เพราะว่าวันนี้ ไม่มีเมฆมากนะฮะ แสงอาทิตย์ออกแต่เช้านี่ นี่ฮะท้องฟ้าก็สวยงาม นี่ครับก็เช้าเช้านะครับนี่ครับก็ เป็นวิถีชีวิตแบบว่า วันนี้เป็นวันหยุดนะฮะสบายสบายนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากมายปกติผมก็ ต้องตื่นแต่เช้าเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ตื่นสายนะ
กุ้งหมดแล้วนะ
วันนี้ตื่นประมาณหกโมงนะครับนี่
สั่งหนูว่า
<laughs> หกโมงแล้วก็ทำธุระส่วนตรงส่วนตัวก็ไม่ได้ออกมาก็เลย เอาเป็นว่าเราสายแล้วก็ออกมาช้ากับข้าวก็เลยหมดนะครับวันนี้กับข้าวน้องส้ม แต่ก็เหลือนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนะแต่ว่าวันนี้หมดไวนะฮะ หกโมงกว่าๆก็หมดปกติก็ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงหน่อยๆนะครับ ครับ นี่ก็นี่นะฮะน้องส้มก็เก็บบางส่วนแล้วไม่ค่อยมีนะกับข้าววันนี้ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้
แกงเห็ดแท้นั่นน่ะอร่อย
หลวงตาท่านก็มาบิณฑบาตเหมือนเดิมสวัสดีครับแม่จอม
สวัสดีจ้าคุณพระคุ้มครองค่ะคุณพระคุ้ม
ครับ สาธุครับแม่ไปไหนมาครับแม่
ไปไหว้พระพรหม
อ๋อครับผม นี่ก็เป็นคุณแม่จอมนะฮะท่านก็ เนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก็เนี่ยฮะไปไหว้พระพรหมมาแล้วก็ แวะมาอุดหนุนน้องส้มเหมือนเช่นเคยนะครับ นี่ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ รับบาตรหรือบิณฑบาตมาใกล้ๆตรงนี้แล้วนะครับนี่ฮะ ตรงนี้ก็
วันนี้ลูกไม่มาเหรอวันนี้
นี่ ป้าป้าแม่แม่นะฮะยายยายก็รอใส่บาตรนะครับ
วันนี้ลูก
นี่เดี๋ยวรอใส่บาตรกันนะครับนี่รอหลวงตา
ยายเห็ดกี่ถุงคะ
รอหลวงตามานะฮะเนี่ยฮะรอหลวงตาท่านมา รับบาตรตรงนี้นะครับเดี๋ยว นี่ครับคุณแม่แม่ ยายยายก็ ท่านก็ก่อนใส่บาตรนะฮะท่านก็จะเอา นี่ฮะ สัมภาระหรือกับข้าวอะไรก็ยกขึ้นสาธุก่อนนะครับเนี่ยฮะ สาธุก่อนใส่บาตรนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยว นี่ฮะ นี่ครับหลวงตาท่านก็มารับบาตรแล้วนะครับตรงนี้นะฮะนี่ท่านก็มารับบาตรแล้วนะฮะท่านหลวงตา
น่าชื่นชมนะ
<laughs> นี่นี่คุณยายติ๋มนะฮะใส่บาตรฮะ
เป็นคนที่ทำบุญ แล้วก็
วันนี้
บุญจะได้พาไปที่
รับบุญ กันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
เอ่อ
นี่ฮะ เป็นวิถีชีวิตเช้าๆของคนในหมู่บ้านนะฮะ ต้องทำกันเป็นประจำนะ ทุกวันนะครับก็จะมาใส่บาตร นี่ฮะใส่บาตรในในหมู่บ้านเนี่ยฮะ
และพูดธรรมะสักนิดหนึ่ง
<laughs> นี่ฮะหลวงตานะฮะ
สิ่งที่ยากที่สุดที่เราได้พบได้เจอได้เห็นก็คือหนึ่ง การเกิดเป็นคน ยากมากการเกิดเป็นคน เกิดเป็นคนนี่ยากนะฮะ เพราะส่วนมากจะไม่สร้างบุญสร้างกุศลไม่ได้เกิดเป็นคนจะเกิดเป็นสัตว์เป็นอะไรอยู่ใน
นี่หลวงตาท่านก็
นะ อย่างที่หนึ่งนะ
เทศนิดหนึ่งนะฮะเทศให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะ
อย่างที่สอง เมื่อเกิดเมื่อเราเกิดเป็นคนแล้วพาชีวิตให้รอด ไม่ค่อยยากนะ สร้างบุญมาดีก็อาจจะอยู่ อย่างที่สามพระพุทธเจ้ากว่าจะอุบัติขึ้นมาได้แต่ละองค์เนี่ย นานมากยากมาก แต่เราก็ได้แล้วพอเราเกิดมาเป็นคนแล้วเราเนี่ยทั้งสี่อย่างนี้มันเป็นยากมันเป็นยากมากแต่เราก็ได้ทำทั้งสี่อย่างเราได้เห็นทั้งสี่อย่างและพบทั้งสี่อย่าง เราผ่านมาแล้วชีวิตของเราก็มีความก็เรียกว่า เป็นต้นทุนบุญที่สูงนะและเราก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญ ปีภพหน้า ภพหน้าของเราที่เดินต่อไปก็แน่นอนว่าเราพบ พบ กับความสุคติสุคติก็เรียกสุคตินะ ก็ขอพูดธรรมะสั้นๆตรงนี้ ให้อธิบายสั้นๆเท่าที่จะพอเข้าใจว่าเราได้พบทั้งสิ่งที่ยากทั้งสี่อย่างเราได้เห็นสิ่งที่ยากทั้งสองอย่างและเราก็ได้ปฏิบัติตามธรรมะของพระพุทธเจ้า ถือว่าท่านได้ สร้างบุญสร้างกุศลเพื่อชีวิตที่ดี ต่อไปกรวดน้ำไหมโยมแม่กรวดน้ำนะ
สา
ตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ธุสาธุ
อิทังเมมาตาปิตุนางโอตุสุขิตาโอตุมาตาปิตโรอิทังเมยาตินางโอตุสุขิตาโอตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าทุกผู้ทุกนามที่เกี่ยวข้องเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดมารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำและอุทิศได้แล้วในครั้งนี้ด้วยเถิด ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงคุ้มครองรักษาทานสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัตตสุติภวตุเตสุขีติคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนขอความสวัสดีสุขภาพจงดีและโชคดีจงมีแด่ท่านในทุกเมื่อเถิดสาธุบุญนะสาธุ
สาธุสาธุ สาธุ สาธุ
โยมเมื่อยไหม
สาธุสาธุ
โยมเมื่อยไหม เมื่อยไหม
ครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิตตอนเช้าๆของคนในหมู่บ้านนะครับ มี คุณพี่คุณป้า เนี่ยคุณยายนะฮะท่านก็ มารอใส่บาตรนะฮะเป็นประจำทุกเช้าของหมู่บ้านนะครับนี่ฮะ ครับสำหรับเช้านี้ครับช่องเขมชาติ ชาแนลครับก็ ขอให้น้องส้มปิดคลิปให้ ช่องเขมชาติหน่อยค่ะ
จ้า อย่าลืมแวะมาอุดหนุนแม่ค้าคนเดิมนะคะแม่ค้าสวยๆคนเดิมพิกัดนิมิตใหม่ซอยเก้าค่ะพบกันหกโมงเช้า
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเขมชาติ Channel
ครับผมครับวันนี้เขมชาติ Channel ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านและผู้ที่ชม
หนูต้องหลับตาด้วยนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
อย่าหลับตาสิคะ
ครับ
บ๊ายบา
<laughs> แล้ววันนี้นะครับขอตัวไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ย เจอกันใหม่ เขมชาติหลับตา
<laughs>
เขาเขาเห็นเฮ็ด